ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ มาในหัวข้อของ Richtig schreiben หมายถึงเขียนให้ถูกต้องนั่นเองถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ Richtig ก็คือถูกต้อง schreiben คือการเขียน ซึ่งเราจะมาดูถ้าใครกำลังเรียน อา หนึ่ง อยู่ก็จะเจอคำถามประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันว่าการเขียนให้ถูกต้องที่เขาหมายถึงนั้นคืออะไร เริ่มจากโจทย์นะคะ อามข้อมูลส่วนใหญ่แล้วเพิ่งเอามาจากหนังสือเล่มทั่วไปผสมหลายๆเล่มนะคะ แล้วก็เป็นความที่เวลาผึ้งจะทำคลิปอะผึ้งเอาความเข้าใจส่วนตัวมาผสมบางทีอ่าผึ้งเห็นคำนี้ปุ๊บเฮ้ยมันน่าจะทำคลิปอะน่าจะอธิบายให้ฟังก่อนอะไรอย่างเงี้ยผึ้งก็จะทำก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนื้อหามันอาจจะเฮ้ยทำไมไปทางนี้แล้วย้อนมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีถ้าผึ้งเจอแต่ละคลิปปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคลิปนั้น กลัวคนอื่นไม่เข้าใจผึ้งก็จะเอาจุดจุดนั้นอะมาทำคลิปก่อนให้มันต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าเวลาผึ้งทำคลิปผึ้งจะทำแบบต่อเนื่องเป็นชุดๆเวลาที่ผึ้งเจอข้อมูลไหนที่อยากจะส่งต่อความรู้ผึ้งก็จะทำให้เลยนะคะ บางทีถ้าคุณเปิดหนังสือมันอาจจะไปอยู่หน้าท้ายๆหรืออาจจะไปอยู่หนังสือเล่มอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าฟังคลิปผึ้งอ่ะผึ้งจะมาเป็นพ่วงความรู้กันตามสเต็ปเลยเนาะโอเค ในหัวข้อของคลิปนี้ก็คือ Richtig schreiben การเขียนที่ถูกต้องประมาณนั้นเลย อย่างเช่นถ้าเขาถามว่า was ist richtig นะคะ และลงด้วยเครื่องหมายคำถาม มันคือคำถามเป็น W Frage จำได้ไหมนะ Frage หรือ Fragen ก็แล้วแต่เลย ถ้าเป็น Frage เนี่ยก็คือเป็นเอกพจน์นะคะ ถ้าพูดคำว่า Fragen ก็จะเป็นพหุพจน์เนาะ W Fragen อ่ะนะคะ หมายถึงขึ้นด้วยตัว W คำว่า was หมายความว่าอะไรนะคะ มันหมายความว่าอะไรนะ ist เป็นอยู่คือ richtig ถูกต้อง Was ist richtig อะไรที่มันถูกต้อง เขาบอกว่า markieren Sie markieren Sie นะคะ markieren Sie เราเคยได้เห็นคำนี้มาแล้วก็คือให้คุณทำอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> mark นั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือ ผึ้งจะพามามาจุดที่ทุกคนอาจจะรู้แล้วและบางคนยังไม่รู้นะคะ อย่างเช่น was ist was ist richtig อะไรที่มันถูกต้อง markieren Sie ให้คุณกานะคะ ให้คุณทำสีทึบนะคะ อันที่หนึ่งเขาบอกว่านะ Verben schreibt man groß oder klein อ่ะแปลว่าเขาให้เราเลือกนะคะ เขาไม่ได้ถามเนาะ เขาแค่บอกว่าให้เรา markieren ก็คือเลือกให้มันถูกต้อง Verben schreibt man groß oder klein ให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเจอตัวเนี้ยนะคะ ก็หมายถึงว่าให้เลือก คือจะใช้ groß หรือใช้ klein นั่นเอง เดี๋ยวผึ้งพามาดูความหมาย Verben คือคำกริยา das Verb จำได้ไหมคะ อันนี้ก็คือรูปพหูพจน์ก็คือ Verben schreibt มาจากคำว่า schreiben ที่หมายถึงการเขียน ผันตามมัน มันเนี่ยมันจะอยู่ในช่องของ R S C นะคะ R S C มันจำได้ไหม มันเนี่ยหมายถึงทั่วไป บุคคลทั่วไปไม่เจาะจงใคร เวลาผันจะผันจาก schreiben เป็นคำว่า schreibt เนาะ Verben schreibt man กริยาเนี้ยเขาเขียนโดยทั่วไป มันเป็นแค่ประโยคบอกเล่านะคะ แปลว่าในประโยคนี้ Verben ก็คือประธานในประโยค schreibt man นะ เขียนว่าเขียนอย่างไรนั่นเองเนาะ เขียน groß เป็น adjective นะ จะออกเสียงว่า adjective หรืออะไรก็ได้ เวลาผึ้งพูดสั้นๆ ผึ้งจะบอกว่า adjective นะ โอเค คือคำคุณศัพท์ที่ขยายความบอกเล็กบอกใหญ่บอกสูงบอกอ้วนบอกผอมอะไรแบบนี้นะคะ groß แปลว่าใหญ่ klein แปลว่าเล็ก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอลักษณะแบบนี้ เขาก็ให้คุณ markieren Sie ให้คุณเลือก ให้ mark คำที่ถูกต้องนั่นเอง Verben schreibt man ก็คือว่าคำกริยานั้นเขียนทั่วไปแบบไหน ใช่ไหมคะ คำกริยา เวลาที่อยู่ในประโยคนะคะ ไม่ใช่ขึ้นต้นประโยคนะ ถ้าอยู่ในประโยคจะเขียนด้วยตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเราจะเลือกคำว่า klein ยุบ มาหมดเลยนะคะ ถ้างั้นตอบอันนี้ละกันให้ จริงๆเขาบอกให้ markieren Sie ให้ลากเส้นทึบเนาะ เพิ่งดูซิว่าลากอันนี้ได้ไหมอ่ะได้นะคะ โอเค แปลว่า ถ้าคุณเจอข้อสอบแบบนี้ ให้คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ Was ist richtig อะไรที่ถูกต้อง นี่คือคำถาม Markieren Sie เป็นคำสั่งให้คุณทำโดยการมาร์กสีนั่นเอง ข้อหนึ่ง Verben schreibt man กริยานั้นเขียนทั่วไปว่า นะ เขียนไปแบบไหน เขียนทั่วไปแบบไหนนั่นเอง การเขียนนะคะ schreibt คือการเขียน เราเลือก klein เป็นคำตอบที่ถูกต้อง klein แปลว่าเล็ก สังเกตนะคะ เพราะว่า schreibt มาจากคำว่า schreiben ที่แปลเป็นการกระทำมันเป็น verb นะคะ เขียนตัวเล็กเห็นไหมขึ้นต้นด้วยตัวเล็ก steht ที่มาจากคำว่า stehen ที่แปลว่าอยู่หรือตั้งไว้อะไรแบบเนี้ย มันเป็นกริยาเหมือนกันเขียนด้วยตัวเล็ก เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น klein ถูกต้องนะ คำที่ถูกต้องก็คือ ประโยคที่ถูกต้องก็คือ Verben schreibt man klein กริยานั้นเขียนด้วยตัวเล็ก อ่ะ เข้าใจยังคะ โอเค ต่อมา Nomen schreibt man และให้เลือกว่า groß oder klein เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ Nomen คือคำนามจำได้นะ คำนามก็คือ Nomen schreibt เขียน man ทั่วไป คำนามนั้นเวลาขึ้นต้นขึ้นตัวเล็กหรือใหญ่คะ groß oder klein ให้เลือก คำตอบก็คือ groß Nomen schreibt man groß ถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นคำนามนั้นจะเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ อย่างเช่นคำว่า Satzende เป็นคำนามที่แปลว่าคำลงท้ายประโยคลงท้าย การลงท้ายประโยคนะคะ Satzende เนาะ หรือ der Satz จำได้ไหมนะคะ ก็คือประโยคนะ มันขึ้นด้วยตัวใหญ่เป็น Nomen Punkt ก็คือ Nomen เหมือนกัน คือคำนามที่แปลว่าจุด Komma เป็น Nomen เหมือนกัน ที่แปลว่า comma นั่นเอง สังเกตว่าเขาบอกว่า Nomen schreibt man groß แปลว่าคำนามนั้นเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอ นั่นเอง ถูกต้องไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคเห็นไหมคะ Satzende Punkt Komma อันนี้ Ende ตัวนี้ก็คือเป็นคำนามเหมือนกันนะ ทำหน้าที่คำนามอยู่นะคะ Fragezeichen ก็คือเครื่องหมายคำถามเนี่ยเป็นคำนามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประโยค เขียนด้วยตัวใหญ่นะคะ groß นั่นเอง เรียบร้อยข้อที่สอง แปลว่าตอนนี้เราได้ข้อมูลแล้วว่า Verben schreibt man klein นะคะคำกริยานั้นเขียนตัวเล็ก Nomen schreibt man groß คำนามนั้นเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ ต่อมาเรามาดูอันที่สามเขาบอกว่าอะไร Am ที่นะคะ am คือที่ Satzende จุดลงท้ายของประโยค Satz ก็คือประโยค Ende สิ้นสุดลงนะ steht มาจาก stehen ก็คือตั้งหรือวางหรือให้มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ein Punkt จุดนะคะคำว่า Punkt เนี่ยหมายถึงจุดเนี่ยที่เขาวงเล็บให้นะคะ Punkt เป็นเพศชายนะ der Punkt เวลาเจอเพศชายใช่ไหม der Punkt แต่ละแต่เราไม่เจาะจงว่าเป็นจุดอันไหน เพราะฉะนั้นเราจะพูดแบบไม่เจาะจงก็คือใช้คำนำหน้าคำนามว่า ein จำได้นะคะที่อยู่ในตารางผัน ein Punkt มาจากเพศชายนั่นเอง เราไม่เจาะจงนะคะ แปลว่าถ้าคุณอ่านแค่ท่อนนี้เขาจะบอกว่า am Satzende steht ein Punkt จุดสิ้นสุดประโยคนั้น จะใส่ Punkt ก็คือจุด ใช่ไหม หรือจะอ่านอีกอันหนึ่งก่อนว่า Am Satzende steht Komma ตรงจุดสิ้นสุดของประโยค ใส่หรือวางหรือตั้งนะคะ Komma ก็คือเครื่องหมาย คอมมานั่นเอง อันนี้ก็คืออีกหนึ่งประโยคเนาะ แปลว่าเขาให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ให้เลือก Punkt ที่เป็นจุด oder นะหรือ Komma ที่เป็นเครื่องหมาย คอมมา Komma ก็เป็นคำนามเหมือนกันนะคะ เป็น Nomen Komma มีเพศ das นะคะ เพศกลาง ถ้าเราจะพูดถึง Komma ถ้าไม่เจาะจงก็จะเป็น ein Komma ถูกไหม แต่เราจะมาเอา ein Komma ein Punkt แล้วก็เขียน ein อีกครั้งหนึ่ง มันก็กระเทินนะคะ เพราะฉะนั้นก็เขียนแค่ตอนขึ้นต้นว่า ein Punkt oder Komma ก็ได้ หรือ oder ein Komma ก็ไม่ผิดนะคะ โอเค Am Satzende steht คำว่า am Satzende ประโยคสิ้นสุดลง เวลาที่เจอประโยคสิ้นสุดลง เราจะเอาอะไรลงท้ายนั่นเองนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ ประโยคสิ้นสุดลงเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา เพราะฉะนั้นก็คือ Punkt นั่นเองคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าใครกำลังทำแบบฝึกหัดหรือข้อสอบนะ อันนี้ก็คือพาทำข้อสอบนั่นแหละเนาะ โอเค ต่อมา แต่ว่าคลิปนี้เห็นสั้นๆแบบเนี้ยเพิ่งอธิบายละเอียดนะ <laughs> ความหมายเพศเนาะ ต่อมาข้อที่สี่เขาบอก Frage Frage พอขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บแปลว่าเขากำลังพูดถึงคำถามนะคะ Frage หรือ die Frage เพศหญิงเนาะ อือฮึเขากำลังพูดถึง Frage และเกริ่นมาว่า Am Ende steht ein Punkt oder หรือ Am Ende steht ein Fragezeichen นะคะ ก็คือเขากำลังจะถามนะ แต่เขาไม่ได้ถามเขาแค่ให้เรามาเคลียร์คือเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น Frage คือเครื่องหมายเอ่อคือคำถามนะคะ Die Frage คือคำถาม Am Ende ตรงถ้ามันสิ้นสุดลงเนี้ย steht คือมันจะมีอะไรนะคะ steht อะไรตั้งวางไว้นะ ein Punkt จุด หรือ Fragezeichen ก็คือเครื่องหมายคำถาม แน่นอนอยู่แล้วเราต้องตอบเครื่องหมายคำถามถูกไหม เพราะว่ามันเป็นคำถาม เพราะฉะนั้นให้ <coughs> เลือกตรงนี้ อันนี้คือการทำแบบฝึกหัดชุดนี้นะคะ มา หลังจากที่คุณรู้คำตอบแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านที่ถูกต้องนะ Was ist richtig? อะไรที่ถูกต้อง เนาะ ในหัวข้อของ richtig schreiben การเขียนที่ถูกต้อง เขาบอกว่า Verben schreibt man klein กริยานั้นเขียนด้วยตัวเล็ก Nomen schreibt man groß คำนามนั้นเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ Am Satzende steht ein Punkt หลังประโยค ทั่วไปนะคะ พวกประโยคบอกเล่าเนี่ย จะใส่จุดตามหลัง อ่า Ende นะคะ คือสิ้นสุดนะคะ ข้อสี่ Frage คำถาม Am Ende steht นะคะ Am Ende steht ein Fragezeichen ก็คือเครื่องหมายคำถาม ถูกไหม ถูก นะคะ อันนี้ก็คือ แปลว่าคุณจะรู้อัตโนมัติ ถูกไหมว่าการเขียนที่ถูกต้อง คุณต้องเขียนแบบไหน ก็แปลว่า กริยา เขียนด้วยตัวเล็ก เวลาที่มันอยู่ในประโยค คำนาม เขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ ใช่ไหมเมื่อจบประโยค ทั่วไปแล้วกันเนาะ ทั่วไป ให้ใส่จุด หืม และอันสุดท้าย เมื่อจบประโยคคำถาม ให้ใส่เครื่องหมายคำถาม เห็นไหมคะ นี่ก็คือคลิปนี้เลยที่เราจะมาเรียน โอเค คุณรู้ความหมายแล้ว และรู้เทคนิคการเขียนให้ถูกต้องอีกต่างหาก ต่อมาผึ้งจะพามาดู คุณจะเจอ Nomen ในคลิปนี้เยอะ คือคำนามนั่นเองนะคะ มีคำนามและคำกริยารวมถึงคำคุณศัพท์ adjective เนาะ Verben คำนี้คือมันหมายถึงคำกริยานะคะ เป็นรูปพหูพจน์ Verben ถ้าเป็นเอกพจน์ จะเอา an ทิ้ง และเป็นเพศกลางนะคะ เป็นเพศกลางนะ ต่อมา Nomen คือคำนามนะคะ Nomen ก็คือคำนาม เอกพจน์กับพหูพจน์เนี่ยใช้คำเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ก็จะเป็น das Nomen ถ้าเป็นพหูพจน์ก็จะเป็น die Nomen นะ die Nomen เป็นเพศกลางเหมือนกัน ต่อมาคำนามคำต่อไปคือ Satzende นะคะ หมายถึงจุดสิ้นสุดประโยค ตัวนี้เป็นเพศกลางเหมือนกันนะคะ Punkt เป็นเพศชายนะคะ Punkt เป็นเพศชายก็คือจุด Komma เป็นเพศกลาง เป็นเพศกลางนะคะ คือ comma จดคำศัพท์ได้นะ จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง Frage ก็คือเพศหญิง die Frage ถ้าเป็นพหูพจน์ก็เป็น die Fragen นะคะ Ende das Ende จุดสิ้นสุดนะคะ เป็นเพศกลาง Fragezeichen ก็คือเครื่องหมายคำถาม das Fragezeichen นะคะ มันมาจากคำว่า Frage บวกคำว่า Zeichen Zeichen ก็คือเอ่อเครื่องหมายนะคะ ป้ายแสดงหรือเป็นเครื่องหมายแบบนี้ Frage คือคำถามเนาะ มารวมคำกัน จากถ้าเจอแค่คำว่า Frage เนี่ยมันจะเป็น die Frage เพศหญิง แต่ในการเขียนคำ article นำหน้าเราจะยึดตามคำหลังนะคะ ยึดตามคำหลัง แปลว่า Zeichen เนี่ยมี article เป็น das นะคะ เพราะฉะนั้นเวลารวมคำแบบนี้ก็เลยเป็น das Fragezeichen โอเคนะคะ เอกพจน์กับพหูพจน์ใช้คำเดียวกันตัวนี้ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือการที่เรามาเรียนเรื่องการเขียนให้ถูกต้อง ต่อมาคุณลองมาทำสักตัวอย่างดูไหมคะ นะ อย่างเช่น เขาบอกว่า verb Verben Verben schreibt man groß oder klein เราเลือก klein ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่นนะคะ uh, Verben ใช่ไหมคือคำกริยา Ich lerne ฉันเรียน Deutsch นะคะ Ich lerne Deutsch ฉันเรียนภาษาเยอรมันคำว่า Deutsch คือ Nomen นะ Deutsch คือ Nomen เป็นคำนามเรียกว่าภาษาเยอรมัน Ich คือประธาน lerne นะ lerne ก็คือมาจาก lernen ที่แปลว่าเรียน แต่ผันตาม ich เอา an ทิ้งและก็เติม a เข้าไป ก็คือกริยา แปลว่าจะต้องเขียนด้วยตัวเล็กนะคะ klein เห็นไหมคะ Nomen คือคำนาม จะเขียนด้วยตัวใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคนะคะ ต่อมาเขาบอกข้อสาม Am Satzende steht ein Punkt. Ja เวลาจุดเราเขียนปุ๊บ อ่ะ ที่แรกเราไม่ใส่จุดนะ เราเขียนปุ๊บ อย่างเงี้ย ถ้าจะให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ จบประโยคเรียบร้อย เราก็ใส่จุดเข้าไป เนี่ย เขาหมายถึงข้อสามนะคะ แต่ถ้าประโยคของคุณยังไม่สมบูรณ์ ให้คุณใช้คอมมานะ แต่เรามาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูคลิปในอนาคตว่ามันจะมีประโยคที่สมบูรณ์และประโยคที่ยังไม่สมบูรณ์จะต้องต่อเนื่อง เขาจะใช้คอมมานะคะ แต่อันนี้คือประโยคที่สมบูรณ์แล้วเราจะใช้จุดลงท้าย ต่อมาเขาบอก Frage ถ้าเป็นคำถาม Am Ende steht ein Fragezeichen ก็คือสิ้นสุดอะมันจะมีเครื่องหมายคำถาม จะเป็นคำถามได้อย่างไร สมมุติเอามาจาก ich lerne Deutsch มันเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าเราอยากให้เป็นคำถาม เอาแบบง่ายๆก่อนนะ ก็เอากริยาไปไว้ด้านหน้า ich จากประธานที่เขียนตัวใหญ่ใช่ไหม ขึ้นต้นประโยค ถ้าอยู่ในตรงเนี้ย มันเป็นแค่คำสรรพนามก็ใส่ตัวเล็กเข้าไป lernen อ่ะ lerne นะ lerne เนี่ย พอไปอยู่ข้างหน้าปุ๊บ ถูกไหม เราก็จะต้องเปลี่ยนเขาให้เป็นตัวใหญ่ เพราะขึ้นต้นประโยคไง lerne ich Deutsch มันก็ไม่ผิดแต่เราอยากให้เป็นคำถาม ก็ใส่เครื่องหมายคำถามเข้าไป เขาถึงจะรู้ว่า อ้าว ถามนี่นา นะคะ นึก นึกภาพตามนะ lerne ich Deutsch มันก็จะเปลี่ยนเสียงละนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายคำถามลงปุ๊บ เราจะออกเสียงประมาณว่า lerne ich Deutsch ฉันเรียนภาษาเยอรมันเหรอ อ่า ถามใครล่ะ ใครจะไปรู้ <laughs> ถ้าคุณไม่รู้แล้วคนอื่นจะรู้ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมมติ ตรงนี้คุณจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ เนาะ คำนาม และสมมุติเอาคำว่า lernen lernen ถูกไหม มันคือช่องหนึ่งยังไม่มีการผัน จะใช้กับ lernen wir ถามถึงพวกเราก็ได้นะ lernen wir Deutsch พวกเราเรียนภาษาเยอรมันไหม ใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Ja oder nein ถูกไหม แต่ถ้าสมมุติคุณใช้คำว่า ซี เอส ตัวใหญ่นี้ปุ๊บ lernen Sie Deutsch แปลว่าคุณถามถึงคู่สนทนาที่เป็นแบบสุภาพนะ Lernen Sie Deutsch ถ้าเราคุยกันต่อหน้ากัน อย่างเช่นคุณคุยกับผึ้งอยู่นะ และเราตัวต่อตัวนะคะ เป็นแบบสุภาพเพราะ S เนี่ยเป็นตัวใหญ่จำได้ไหม ผึ้งถามว่า Lernen Sie Deutsch คุณเรียนภาษาเยอรมันหรือเปล่า คุณก็ตอบ Ja นะ ถ้าคุณบอกว่า Ja เจอคอมมา เห็นไหม ก็คือ Ja คุณยังไม่อยากให้ประโยคมันจบลง คุณก็ใช้คอมมาเข้ามา นะคะ หลังจากคอมมาเนี่ย ประโยคมันยังไม่จบ คุณยังไม่อยากให้มันจบถูกไหม คุณก็เคาะวรรคหนึ่งครั้ง และเขียนด้วยตัวเล็กตาม ขึ้นด้วยตัวเล็ก อย่างเช่น Ja ich lerne Deutsch แล้วคุณอยากให้ประโยคมันจบสมบูรณ์ เราทำตามข้อสามเลยนะคะ ใส่จุดลงไป ปึ๊บ เรียบร้อย นี่คือการเขียนให้ถูกต้อง ตามที่แบบฝึกหัดชุดนี้ต้องการจะบอกคุณ นะคะ Lernen Sie Deutsch นะคะ คุณเนี่ยเรียนภาษาเยอรมันหรอ ใช่ไหม นะคะ คุยกันต่อหน้านะ ถ้าใช้ S ตัวใหญ่แบบนี้ ซึ่งเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์เนี่ย คุณรู้ๆกันอยู่นะคะ ถ้าตอนนี้อยู่ตัวต่อตัวก็คนเดียวเนาะ เป็นเอกพจน์ Lernen Sie Deutsch คุณเนี่ย เรียนภาษาเยอรมันใช่ไหม ถ้าใช่ก็ ja แต่เพราะเรายังไม่อยากให้ประโยคมันจบลง เราจึงเอาคอมมามาเสริม และเว้นวรรคหนึ่งครั้งตามด้วยประโยค ที่เราอยากให้มันสมบูรณ์ Ja, ich lerne Deutsch ฉันเรียนภาษาเยอรมัน ถ้าคุณอยากให้ประโยคมันจบ ก็ใส่จุดลงไป แค่นั้นเอง แต่ถ้าสมมุติคุณอยากให้มันจบตั้งแต่คำว่า ja ก็ไม่ยากนะคะ ลบทุกอย่างออกใส่จุดไป Ja จบ ไม่ต่อแล้ว ฉันจบด้วย Punkt เรียบร้อย นึกภาพออกนะคะ โอเค คลิปนี้ผึ้งคิดว่าทุกคน จะ พอเข้าใจและเห็นถึงเจตนาว่าการเขียน richtig schreiben เนี่ย จะไปในแนวทางไหน ผึ้งพยายามอธิบายให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ และ คุณจะใช้ลักษณะแบบเนี้ย ไปตลอดเลยนะคะ คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ